คือเคยได้ยินป่ะเวลาเขาบอกว่าถ้าไปเที่ยวที่อะไรแบบเนี้ยอย่าเอาของจากที่เนี้ยกลับ
อืมใช่
อืม
มาด้วยเออ
ใช่ใช่ใช่
อืม
กูเอากลับมาเว้ย
อ้าวทำไมเป็นคนเหี้ยมัน
เอ้า
ด้วยความที่ตอนนั้นอะกลับมาไทยได้ไม่กี่วันก็ปกติดีวันดีคืนดีหลับอยู่เว้ยเหมือนโดนผีอำอะคิดว่านะเออเขาก็บอกว่า เอาของกูมาทำไมกูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
รู้แหละรู้แล้วแบบเออลืมตาขึ้นอะ เชียไม่ได้ลืมนะลืมตาแบบ
หลี
หลีหลีตาหลีตาแอบดู
หลีตาไม่กล้าลืมตาเชียรู้แล้วเหมือนแบบเรียงอะพี่แบบ
ฮะ
ยืนยืนแบบไอ้เหี้ย
หืม
ยืนด้วย
ฮะ
มันเป็นแบบยืนบนคานแล้วแบบเป็นเงา
เนี่
เฮีย
เงาแบบ
ย
เชีย
ยืนบนคาน
แม่งลุกจริง <laughs> ขนลุกจริง
แล้วแบบ
แล้วมึงลองเข้าไปดูในพวกรีวิวอ่ะ
เอา
เขาก็จะเขียนว่าได้ยินเสียงเด็ก
เหรอ
จริงเหรอ
จริงเปิดดู
เฮีย
เปิดให้ดูแล้วไม่ใช่คนไทยรีวิวด้วยนะ
เฮีย
โล
ตบเอามันแล้วล่ะ
กุ๊กกู อี พี แปดจ้ะ
กุ๊กกูอี
เย่
พี แปดค่ะ
เอ
อ้าววันนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งคน
นั่นก็คือ
ใครอ่ะ
อือใครอ่ะ สวัสดีครับ
ดันนั่นเองเอ้
ชื่อดัตครับ
เย
มาพร้อมกับขนม snack มากมาย
่
ดัดฝากงานหน่อย
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์นะครับ ก็รับถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งได้ทุกงานเลยครับผม งานแต่งงานอีเวนต์ งานบวชได้ได้หมดเลยครับผม
ติดต่อได้ที่
เพจ เอ็ม อาร์ เอส นนทพัฒน์หรือว่า
เดี๋ยวขึ้นมาให้
ไอ
เดี๋ยวขึ้นให้
จ้า
จี snap สองจุดหนึ่ง
จ้า
ครับผมอ่า
เออเดี๋ยวขึ้นมาให้จ้า
จ้างได้จ้างได้
ดัด ดัดหล่อแต่ว่า มีเมียแล้วจ้า
มีลูกแล้วจ้า
มีลูกแล้วจ้า
โอ้ยยินดีกับลูกด้วยค่ะ เริ่มเลยดีกว่า
วันนี้ขายโค้กค่ะ โค้กไม่ได้เข้า
แต่ว่าอยากกินค่ะ
ม็อกอัพกินก่อนได้ไหม
ไม่ได้เริ่มสักที
พิซซ่าร้านเนี้ยอร่อยมาก
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
พิซซ่า and Pasta Corner เรื่องของเรื่องอะไรคืออย่างงี้ย้ายคอนโด แล้วแฟนฉันน่ะ
ที่เป็นหนังเหรอ
กำลังจะแบบที่เป็นแจ็คเหรอ
ช็อต feel กระเท
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะย้ายเข้าไปอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ย
อืม
มันมันก็มีคืนหนึ่งแฟนฉันน่ะ
อืม
คือห้องรับแขกกับห้องนอนอ่ะ มันอยู่ติดกันเลย เวลานอนอ่ะ มันก็จะมองเห็นพวกแบบโซฟาพวกอะไรอย่างเงี้ยในห้องรับแขกด้วยใช่ไหม แล้ว ถ้าสมมติว่าเตียงอยู่อย่างเงี้ย ปลายเท้าอ่ะ มันจะคือทีวี แล้วซ้ายมืออ่ะ มันจะคือโต๊ะกินข้าว
อืม
แล้วข้างเตียงขวามือก็จะมี พัดลมตั้งอยู่
อืม
คืนแรกอ่ะ แฟนฉันนะตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน แล้วก็เห็นผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ใต้โต๊ะกินข้าว
หืม
โอเค
เออ แต่ว่าแบบข้างโต๊ะกินข้าวคือเก้าอี้
ไม่นั่ง
ไม่นั่ง นั่งใต้โต๊ะดิ
นั่งได้โถ
งงละ
เออ
อ่ะ นางก็นึกว่าตา เออ ข้างใต้เลย นางก็นึกว่าตาฝาดด้วย นางก็ นางก็กลัวแล้วนางก็หลับต่อ อ่ะคืนที่สองนางเห็นผู้หญิงคนเดิมคือ ไม่เห็นหน้าแต่รู้ว่าผมยาวยืนอยู่ตรงยืนอยู่ข้างเตียงยืนแบบข้างเตียงเลยแล้วนางอ่ะก็นึกว่าคือฉันน่ะชอบแกล้งแฟน นางก็นึกว่าฉันน่ะไปยืนแกล้งตอนกลางคืน แล้วนางก็แบบโอ๊ยไม่เอาไม่เล่นจะนอนนางก็ไม่เล่นไม่เล่นอีดอกหันมาอีกฝั่งหนึ่งกูนอนอยู่ค่ะ
อ้าวอีดอก
ซึ่งอีคอนโดเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยมีคนมีเจ้าของห้องคนเดิมอ่ะเขาก็อยู่เว้ยแล้วเขาก็อยู่ได้สามเดือน แล้วเขาก็ออก แล้วก่อนหน้านั้นนะก็อยู่แค่สามเดือนเหมือนกันแล้วก็ออก
แล้วก็ออก
เอ้า
แล้วกูก็จะสามเดือนละ <laughs> มันถึงเวลาแล้วล่ะ
ถึงเวลาละ
<laughs> ก็
มีรูมเมทเพิ่ม
มิวใหม่หลังจากนั้นอ่ะก็เลยพาแฟนอ่ะลงไปไปไหว้ศาลพระภูมิแล้วก็บอกศาลพระภูมิว่าใครอยู่ในห้องอ่ะ ไม่รู้จะอยู่ก็อยู่ไปแต่อย่ามาให้เห็น
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจออีกเลย จบแล้ว
ถ้าเห็นเนี่ยเราต้องพูดว่าถ้าไม่จ่ายค่าห้อง
ก็ออกไป
ก็ออกไป
ปลายเดือนขอให้วางไว้บนโต๊ะ
ใช่
ถ้าไม่งั้นก็มาบอกในฝัน
เออ
ถ้าไม่งั้นก็
ไม่เงินสดก็เลข
บอกเป็นเลขก็ได้มาอยู่ฟรีๆไม่ได้นะ
ขอหน่อย ที่ทำตามหนู
<laughs> เรามันหน้าเงินอะเนาะ
น่าเจออยู่แล้วเพราะว่าพี่แจงอ่ะก็เคยบอกผีในบ้านแบบเนี้ยแล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลย
เพราะผีก็ไม่รู้ว่าหลอกอะไร แต่ว่ามันเป็นเรื่องแบบมัธยมเลยอะพี่แบบนานอะเพราะว่าผมมาเป็นคนต่างจังหวัดใช่ป่ะก็คือ
เอาเลย
ตอนนั้นเป็นช่วงแบบบวชเณรตอนนั้นก็แบบ ด้วยความเป็นเด็กอะแบบเออมีเณรบวชเยอะๆแล้วแบบอยากเล่นน้ำกันในวัดก็จะเป็นอ่ะอูน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะ
อืม
แล้วข้างๆก็คือเป็นป่าช้าแต่ว่าก็คือเขาไม่ให้แบบไม่ให้เณรพระแบบเล่นน้ำหรือว่าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีคนที่แบบคนคุมวัดคนหนึ่งโหดๆเลยคนคุมวัดอ่ะเขาเห็นเขาก็วิ่งมาดูเอ้ยเขาก็มาดูเนี่ยพวกเณรแบบ
อืม
สามสี่คนที่เล่นอยู่อะเด็กมันกลัวโดนโดนด่า
อืม
อืม
วิ่งหนีวิ่งเข้าป่าช้า ทะลุแบบเหยียบอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบ
รถว่ะ
เหยียบวิ่งแบบกลัววิ่ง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 รู้สึกเลยว่าเหยียบอะไรแบบเยอะอะจนไปทะลุแบบขอบป่าช้าที่แบบเป็นสวนอะไรสักอย่างแล้วไอตอนเนี้ยยังไม่ไม่ไม่อะไร แต่จะเป็นช่วงกลางคืนแบบอืมโคตรพีคนึกว่าฉากในหนังแบบต่างจังหวัดมันจะเป็นไอเขาเรียกว่ากุฏิเก่า
อืม
อืม
ๆขนลุก
ยังเลยนะนี่
<laughs> นึกแล้วขนลุกกุฏิเก่ามันจะไม่มีฝ้าพี่มันจะเป็นแบบเป็นคานเป็นอะไรขึ้นไปแต่แบบ
อ่าอ่า <coughs> ไม่ได้เห็นคาน
หืมคืนนั้นบอกเลยว่า ไม่ใช่คืนเดียวประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งอ่ะแบบ
หืม
หืมรวมอ่ะพี่แบบรวมแก๊งอ่ะแบบหืม
คือคือยังไง
มันจะเป็นแบบพอนอนนะพี่ก็แบบหมาวัดแม่งก็เห่าเห่าแบบ โหยหวนอ่ะแบบ
อืม
นอนไปแล้วแล้วแบบเหมือนเพื่อนขยับตัวดุกดิกดุกดิกอ่ะ
อืม
แต่ว่าไอ้ด้วยความเป็นเณรก็จะนอนห่างกันห่างกันแต่ว่าอันนี้เหมือนอะไรดุกดิกดุกดิกข้างๆแบบรู้ละรู้แล้วแบบลืมตาขึ้นแล้วเชีย ไม่ได้ลืมนะลืมตาแบบ
หลี
หลีหลีตาหลีตาแอบดู
หลีตาไม่กล้าลืมตาแบบเชียรู้แล้วแบบ เหมือนแบบเรียงอ่ะพี่แบบ
ฮะ
ยืนยืนแบบ
หืม
ยืนด้วย
ไอ้เหี้ย
ฮะ
มันเป็นแบบยืนบนคานแล้วแบบเป็นเงา
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
เงาแบบ เชี่ย
ยืนบนคาน
แม่งลุกจริง <laughs> ขนลุกจริง
แล้วแบบคือแบบมาเยอะแล้วเราก็ไม่กล้าดูว่าขนาดไหนอ่ะแบบแต่รู้ว่าตอนนั้นโดนโดนแน่ แล้วแบบก็เป็นอยู่ประมาณ มาเกือบทุกวันประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งจนแบบ
อีดอกทุกวัน
เวลาเดิม
อืม
เป็นช่วงก่อนเช้าตีสี่จะตีห้าช่วงแบบก่อนจะตื่นอะไรมันจะมีแบบ
อืม ก่อนจะบิณฑบาตอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่วีก็เหมือนแบบ จะมาช่วงแบบว่าก่อนรุ่งเช้าอย่างเงี้ยแบบประจำแบบเชียร์จนแบบไม่ไหวมันจะมีช่วงที่แบบเหมือนมันใกล้วันพระหรืออะไรอ่ะแล้วแบบก็สวดมนต์แล้วก็เออขอแบบตรงหน้าพระประธานอะไรอย่างเงี้ยเออทำอะไรผิดก็ขออโหสิกรรมอย่างเงี้ย ในความเป็นเด็กแบบอืมแต่ว่าหลังจากนั้นก็อ่าก็ดีขึ้นก็มีปะปายมาแบบ
สู้นะ
ก็ไม่ดีขึ้นเหมือนกันนะ
เออ
เออ
ปะปายก็คือมานะไม่ใช่ไม่มานะ
เออปรับปลายอ่ะด้วยความที่มันจะมีบิวคือหมาแม่งจะบิวแบบ
โอ้โห
โอ
มันมีสัญญาณว่าถ้ามันเอเอเนี่ยมากูจะไม่ลืมตาละ
้
เวอร์น่ากลัวอีดอกมายืนเป็นแถวอะเหรอ
อืม หลัง เออหลังจากนั้นหลังจากนั้นก็มีปะปลาย
เออ
แล้วมายืนทำไมอ๋อ
แบบ <coughs> โกรธมั้ง ที่แบบที่รัดไปวิ่งแบบผ่านตรงป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะแบบ
เออ
ตามมา
เหยียบ
เหยียบเหยียบไป
เลยอะ
เหยียบ
เยอะอะ
หรือเขาอยากได้เป็นผัว
โอ้ครับ
เป็นชู้กับผีอะมึง
ไอ้ท่าเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งโคตรพีค
อ้าว
อ่า
ประมาณไม่กี่อาทิตย์ก่อน
เลยเหรอ
หืม
อืม
เลยเหรอ
ก็นอนอยู่ห้องแล้วแบบปกติจะใส่ใส่ผ้านอน
อืม
อ่าแล้วทีนี้มีช่วงหนึ่งก็คือแบบมันเหนื่อยมันอึดอัดก็เลยเอาออกปกติอะเวลาผมโดนผีอันเนี้ยจะแบบอ่ะไปโผล่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโดนโดนกดโดนอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปต่างจังหวัด
อืม
แล้วอันเนี้ยนอนอยู่ห้องแล้วแบบ รู้เลยว่าเป็นผู้หญิง มาอย่างเงี้ยพี่แบบแขนกดอยู่อย่างเงี้ยไม่ปกติจะโดนทับแบบขยับไม่ได้
อืม
เฮ้ยเนี่ยดัดขนลุกแบบลุก
ว่าอันเนี้ย เออ
เฮีย
แรงมากเลยอะ
มีมีแบบ
ของจริง
แล้วแล้วที่พีคกว่านั้น
ขนลุกจริง
เราเห็นไงเราเห็นจริงไง
เฮีย
เออ
แล้วพีคกว่านั้นแม่งผู้หญิงอยู่อย่างนี้แต่ว่าไม่ได้ทับตัวพี่ตัวอันนี้ขยับได้ช่วงล่างขยับได้ช่วงบนอะขยับไม่ได้
อืม
แล้วแม่งเหมือนไอ้ผู้หญิงคนนั้นอะพยายามพูดอย่างเดียวเลยก็คือ จองไปอยู่ด้วย
อ
เนี่ยเป็นใครอะพี่
ืม
ไม่อยากได้เป็นผัวละฉันว่า
แล้วแบบ พอแบบพยายามอันนี้อยู่พักหนึ่งอะแล้วแบบกว่าจะลืมตาได้อะแม่งโคตรนาน
อ่ะ ที่ไข่
อืม
แล้วแบบลืมตามาได้อยู่ก็อยู่ท่าที่แบบโดนอย่างนั้นอะแล้วแบบพยายามพูดข้างหูเราอะว่าจะ จองไปอยู่ด้วยอะแบบ
มึงเป็นใครวะ
เออแล้วแบบรู้เลยว่าเป็นผู้หญิงแล้วตื่นมาแบบเชียร์ แบบ
มันคือโรงแรมเหรอมันอยู่ที่โรงแรม
ไม่ก็คืออยู่ห้องผมนะพี่
ว้ายทำไงอ่ะเฮีย
มันยังอยู่ไหม
อยู่ห้องที่เคยอยู่มาแบบนานมากๆแล้วใช่ไหม
แต่เอาจริงๆอ่ะผมก็มีคิดอย่างหนึ่งนะเพราะว่าห้องผมอะเป็นห้องเดียวที่มี ตรงเลขห้องอ่ะมันจะมีปิดทองอยู่ ห้องอื่นไม่มีเว้ยก็คือคาใจตอนแรกก็คืออ่ะที่ย้ายมาอยู่ใหม่ๆก็คืออ่ะ ห้องนี้มันเออมันปิดทองเออเขาอันนี้ใหม่มั้งเดินดูห้องอื่นห้องอื่นก็ไม่มี <laughs> ห้องอื่นก็ไม่มีแต่ดีนะจะย้ายออกแล้วก็เลยแบบเออ
เออเลิศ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 
แต่ถ้าย้ายแล้วเนี่ย
แต่ยังเจอ
เออ
ก็คือแปลว่า
Insidious นะ
เออ Insidious อะ
มีเจอตามติดเหรอ
ยังตามติด
แต่ว่ายังไม่เคยเจอแบบ อ่าอะไรนอกหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเจอ
อย่าเจอ
พอก่อน
พอก่อนมันจะเลิศเกินละ
พักบ้าง
ไม่เดี๋ยวจะได้เป็น
เดี๋ยว
ดาราหลัก
เดี๋ยวเขาได้ยินแล้วเขามาให้เจอแบบเห็นเป็นๆเลย
เออพี่
เดี๋ยวเขาได้ยินอ๋อทำงั้นได้เหรออะไรเงี้ยเสนอไอเดียให้เขาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ นี่คิดได้เรื่องหนึ่งเว้ย นานมาแล้วอะ สมัยแบบ
เจ้าขุนราม
เฮียนานไปนานไปนานไปตอนไปเที่ยวอินโดใช่ป่ะเราไปเที่ยวเขาเรียกว่าเอ่อยอกยากาตาเว้ยบุโรพุ
อ่านจังเลยอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
ทโธ มันเป็นแบบแม่งเจดีย์แบบเยอะมากเลยตรงนั้นอะเป็นยูเนสโกอะไร heritage อะไรสักอย่างอะ
อืม
อืม
คือเคยได้ยินป่ะเวลาเขาบอกว่าถ้าไปเที่ยวที่อะไรแบบเนี้ยอย่าอย่าเอาของจากที่เนี้ยกลับ
อืมใช่
อืม
มาด้วยเออ
ใช่ใช่ใช่
อืม
กูเอากลับมาเว้ย
อ้าวทำไมเป็นคนเหี้ยมัน
เอ้า
ด้วยความที่ตอนนั้นอะยัง
มันไม่ใช่เรื่องผีนะมันอันนี้มันคือเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา
no no เดี๋ยว
เอาเลย
เอาเลย
ด่าเลยเนาะ
ตำรวจ
ไม่ฉันหยิบ แบบเป็นหินอะเป็นแค่หินอะคือตอนนั้นอะคิดแค่ว่าเอาว่าไหนๆก็มาแล้วแบบอย่างน้อยก็เป็นของที่ระลึกหน่อยละกัน
อืม
อืม
คือเป็นแบบเล็กมากเว้ยคือตอนนั้นคือแบบสะดุดตาหินก้อนนี้มากเพราะมันสวยดีเว้ยคือมันไม่ได้เป็นเศษส่วนของโบราณสถานอันนั้นเลยเว้ยคือมันอยู่แบบข้างนอกเลยอะนี่ก็หยิบกลับมาเมืองไทยด้วย
ตอบ ตมลงได้
<laughs> เหี้ย ก็เลยเอากลับมาไทยด้วยเว้ย พอหลังจากนั้นอะก็นอนเว้ยกลับมาไทยได้ไม่กี่วันก็ปกติดีวันดีคืนดีหลับอยู่เว้ย
อืม
อืม
เหมือนโดนผีอำอะคิดว่านะเออเขาก็บอกว่า เอาของกูมาทำไมกูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
วีดอก
พูดภาษาไทย
พูดภาษาไทย
โอเค
จริงๆจำได้เลยอยู่หอแถวแถวที่ทำงานเก่าอะแม่งพูดอย่างนี้เลยเว้ยซึ่งกูแบบไม่เคยเชื่อเรื่องหาเหวเลยนี่มาก่อนเลยใช่
ไม่มัน
อืม
ปะแต่วันนั้นแบบรู้สึกกลัวมากอะในฝันก็คือแบบ แม่งเหมือนจะมาเอากูไปอยู่จริงอะกูคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่
ไม่เราเห็นเราเห็นหน้าเขาปะ
บทสวดทุกอย่างแม่งท่องออกมาเลยจำไม่ได้ว่ะน่าจะเป็นแค่เงาอะคิดว่านะเรื่องก็นานมาแล้วอะแต่ ตอนนี้คือเหตุการณ์เดียวที่แบบเหมือนจริงมากเลยอะ
แต่เสียงมันชัดใช่ไหม
เออเสียงมันชัดมากเลย ก็เลยแบบนั่นแหละวันรุ่งขึ้นโทรเล่าบอกพ่อบอกแม่พ่อกับแม่ว่ากลับสุรินทร์เลยลูก <laughs> กลับบ้านไปทำบุญใหญ่โตเลยตอนนั้นอะจำได้หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจออะไรเลยนอกจากเรื่องนี้
แล้วแล้วหลังจากนั้นเรายังหยิบอยู่ไหม
โนไม่กล้าแล้วจ้ะ <laughs>
จอร์เจียมีมีผีจอร์เจียกลับไปกับเรา
ไม่เอาแล้ว ไม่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 กูไม่หยิบแล้วไม่มือบอลแบบเมื่อก่อนแล้ว
ก็คือเนี่ยไปฟังฟังเรื่องเล่าจากที่อื่นมานะก็เลยจะมาเล่า
แต่ชอบใช่ไหม
แต่ชอบชอบเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องของเหมือนพนักงานโรงงานผู้ชายเนี่ยแหละเดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัด
อืม
จะเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
อืม
อืม
แต่เขาอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะเท่าไหร่เขาก็ต้องหาบ้านเช่าที่แบบ หรือห้องพวกหอเช่าอ่ะห้องเช่าที่มันถูกๆหน่อย
อืม
ราคาไม่แพงมากเขาก็ไปเจอหอพักหนึ่งห้องเนี่ย เจ้าของอ่ะเขาบอกว่าพอดีอ่ะ คนเก่าอ่ะเขายังเก็บของออกไปยังไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ว่าสามารถเข้ามาอยู่ได้เขาก็งงเหมือนกันว่าทำไม
อืม อืม
พอเปิดประตูเข้าไปมันก็เป็นเหมือนก็เหมือนห้องทั่วไปแหละแต่มันก็ค่อนข้างโล่งแล้วแหละแต่ว่าก็คือมันยังยังมีของอยู่ในแบบ ตู้เสื้อผ้ามีอะไรพวกนี้อยู่เขาก็บอกว่าโอเคก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะราคามันถูกพอมาถึงตอนค่ำเขาก็แบบเตรียมตัวที่จะพักผ่อนเพื่อที่พรุ่งนี้จะไปเริ่มงานอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ลงไปนอน พอลงไปนอนพวกหอพักพวกเนี้ยคือ ข้างหน้าต่างมันจะมีบานเกล็ดใช่ไหม
อืม
บานเกล็ดที่แบบ ฝ้าๆหน่อยที่แบบเห็นข้างนอกได้ เหมือนตอนเขาหลับไปได้ประมาณนึงแล้วแล้วเขารู้สึกตัวอีกทีก็คือเหมือนมีเงาเงาอยู่ที่ ตรงหน้าห้องตรงไอ้กระจกเขาก็แบบ อะไรวะ เขาก็รู้สึกขนลุกตอนแรกเขาก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่เขายังทำใจไม่ได้เขาก็หลับหลับไป
อืม
อืม
วันต่อมาเขาก็เลย ไปถามแม่บ้านแม่บ้านบอกว่าชั้นนั้นน่ะมันก็แบบพอมีเรื่องเล่าอยู่บ้าง ห้องพักอยู่ห้องไหน
อ๋อมีเรื่องเล่า
พอมีพอมี
อีแม่บ้านนี่ตัวจริงนะ
อืม
ทุกที่เลย
เออแต่แล้วเขาก็สังเกตอาการแบบแม่บ้านก็แบบประมาณว่าแบบก็ไม่แบบเหมือนว่าไม่ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม
เพราะว่าตั้งแต่เขา พอตอนเขาเข้ามาอยู่แบบช่วงแรกเขาก็สังเกตดูแบบชั้นนั้นอ่ะค่อนข้าง สกปรก
อืม
เหมือนแบบ ไม่ค่อยมีคนกล้าขึ้นมาทำความสะอาดเท่าไหร่
อืม
อ่ะพอเขาออกไปทำงานเสร็จกลับมา ช่วงเย็นเหมือนเดิมก็จะนอน เขาก็เจออีกแล้ว เจออีกทีเนี้ย เขาก็ลองแบบตัดสินใจดูไงว่าแบบ ว่ามันจะเป็นอะไรเขาก็แบบออกไปลองเปิดประตู
อืม
พอเปิดประตูไปปุ๊บ เขาเห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งชายแบบชายปกติเลย เขา มาหาแฟนเขาที่ห้องเขานึกว่าแฟนเขาอะอยู่ในห้องตัวผู้ชายมันก็แบบงงๆไงแต่ว่าก็ยังพอเข้าใจได้เพราะว่ามันมีของที่มันเป็นของ ที่มันอยู่ในตู้พวกตู้เสื้อผ้าส่วนใหญ่มันจะเป็นของผู้หญิง
อืม
อืม
เออเขาก็แบบค่อนข้างเข้าใจได้ แล้วก็ทีเนี้ย ก็โอเคไม่ได้คิดอะไรก็ให้ผู้ชายคนนั้นแบบกลับไปพอดีแบบก็เล่าให้เขาฟังว่าแบบอ่านี้พอดีผมเข้ามาพักที่นี่แทนแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็ จบวันนั้นประมาณสัปดาห์หนึ่งเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ไปเรื่อยๆ
อืม
จนมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ เขาเหมือน หลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จอ่ะเขาก็มานั่งพักผ่อนอยู่ที่เตียงเขาดูมือถือดูอะไรไป สักพักหนึ่งเขาได้ยินเสียงอยู่ในตู้เสื้อผ้า เป็นเสียงเขย่าเขย่า ปักปุกปักปุกปักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรแบบเนี้ยแล้วอยู่ดีอ่ะ เหมือนมีร่างผู้หญิงอะทะลุออกมาจากตู้เสื้อผ้าแบบเปิดประตูออกมาปั้งแล้วลงมานอนอย่างเงี้ย
อีเหี้ย
เชี่ยแล้วก็ผู้ชายแบบตกใจมากตกใจมากแล้วก็ไปแบบหันไปอยู่ที่มุม
เฮีย
แบบมุมมุมเตียงอ่ะแบบกลัวมากอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็แบบตาเหลือบไปเห็นทางขวามือตรงกระจกอ่ะเห็น เห็นผู้ชายเหมือนผู้ชายคนนั้นอ่ะแม่งมาอีกแล้ว ก็เลยรีบเปิดประตูมาจะไป แบบเหมือนขอความช่วยเหลือพอเปิดประตูออกไปปุ๊บเห็นผู้ชายอ่ะมันแขวนคอตายอยู่ หน้า หน้าประตูห้อง
ก็คือเป็นผีเหมือนกัน
ก็คือเป็นผีเหมือนกันตั้งแต่แรก
อีดอก
เรื่องก็ประมาณเนี้ย
<laughs> น่ากลัวเกินมึง
จะแรงเพื่อ
เออแกจะแรงเพื่อ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของฉันและฉันไม่ได้เจอเองเวลาเราไปญี่ปุ่นน่ะแล้วเวลาเราไปลงแบบถ้าเราจะไปโตเกียวเราต้องไปลงนาริตะ
ไอตัด
มันจะมีโรงแรมนึงซึ่งโรงแรมเนี้ยจะเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบินนาริตะ
อืม
ออกมา
อืมแล้วมันส่วนใหญ่อะ แอร์สจ๊วตจะกัปตันจะได้พักโรงแรมนี้กัน
อืม
แล้วโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมเก๋ก็คือนางเก่า หนึ่งเก่า เก่าแบบเก่ามากแล้วอยู่กลางป่าช่วงแรกอะยังไม่เจออะไรช่วงเย็นๆเนาะพอ เริ่มเริ่มมืดเริ่มอะไรเข้าห้องพักกันพวกสจีเขาก็จะไปแบบกินเหล้ากินอะไรอย่างงี้เนาะพอเข้าห้องพักได้ยินเสียงเคาะประตู
อืม อืม อืม
เคาะประตูแบบเคาะประตูหน้าห้องอะซึ่งปกติอะมันจะไม่มีคนเคาะประตูหน้าห้องเว้ยเพราะว่าโรงแรมที่ญี่ปุ่นอะมันจะเป็นกดออด
อืม
หรือว่าโทรคนไทยเนาะ
อ๋อ
อืม
ก็เข้าใจว่าเออเหมือนที่โรงแรมไทยก็เคาะประตู อ่ะก็เปิด พอเปิดไม่มีคนแต่ว่าในความที่ไม่มีคนเนี่ย มันได้ยินเสียง คน น่ามันบอกว่าน่าจะเป็นเด็ก วิ่งผ่านพรมทางเดิน
อืม
แบบ รู้หูมันสามารถรู้ได้ว่าวิ่งจากตรงนี้ไปตรงนี้แต่ตามองไม่เห็น
มีเสียงเท้า
แต่ว่ายืนยืนอยู่หน้าห้องเหรอ
ยืนอยู่หน้าห้อง ได้ยินเสียงเท้าวิ่ง
เวลาแบบวิ่งแบบผ่าน
ผ่านไป
มันเป็นพรมใช่ป่ะ
ใช่
มันวิ่งผ่านพรมอ่ะปึ๊กปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กปัก
แต่ว่าตามองไม่เห็น อ่านางก็ไม่อะไรแล้วก่อนนอนน่ะ นางก็โดนเคาะประตูอีกหนึ่งครั้ง แล้วนางก็เลยเปิดออกไปเปิดด้วยความที่จะด่าแล้ว แล้วนางก็ได้ยินเสียงเท้าอ่ะ เดินเข้ามาในห้อง
เฮีย
เดินเข้ามาแต่ว่านางก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกเพื่อนผู้ชาย
เออ อืม
อ่าแล้วก็นอนหลับไปเช้ามา ออกจากสนามบินเช็คองเช็คเอาท์อะไรกันเสร็จก็มาถามกันว่าแบบเมื่อคืนเจออะไรไหมอะไรเงี้ยเพื่อนผู้ชายบอกว่า ไม่มีนะสิ่งที่แบบรู้สึกว่าแปลกอย่างเดียวก็คือ มีเสียงเด็กอะ มาหัวเราะข้างหูตอนนอน ซึ่งเป็นช่วงหลังจากที่นางเปิดประตูไปแล้ว แค่นั้นแหละจบไม่ได้เจอเอง แล้วมึงลองเข้าไปดูในพวกรีวิวอะ
เอา
เขาก็จะเขียนว่าได้ยินเสียงเด็ก
เหรอ
จริงเหรอ
จริงเปิดดู
เฮีย
เปิดให้ดูแล้วไม่ใช่คนไทยรีวิวด้วยนะ
เฮีย
ส่วนใหญ่แถวนั้นมันก็เป็นพวกสจ๊วตเป็นอะไรพวกนี้แหละไปพักนักท่องเที่ยวเขาไม่พักแถวนั้นกันหรอก
ใช่เพราะนักท่องเที่ยวก็คือเข้าโตเกียวไง
เข้าเมืองกัน
อืม
อืม
อันนั้นมันแบบมันนอกเมืองมากๆเลย
Inside my room ว่ะ
เออ
เฮีย
มีเด็กเล่นในห้อง
Something or someone วะ
Inside my room
Blow on my left ear
Left ear
เลิศ
มีเรื่องไม่ผีด้วยนะพี่
ได้
แต่ว่าขนลุก
เล่ามา เล่ามาเลย
ประมาณเดือนก่อนกลับบ้าน ผมก็อยู่คนเดียวพ่อแม่อยู่สวนอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือตอนนั้นนั่งทำรูปอยู่แล้วทีนี้ก็หลับกำลังจะหลับ แม่ล็อกหน้าจอโทรศัพท์ ก็คือต้องพูดก่อนก่อนหน้านั้นอ่ะคือผมเคยไปบนที่วัดอยู่ฉะเชิงเทราไว้แล้วคือมันก็ทีนี้มาสักพักแล้ว ก็คือยังไม่ได้ไปแก้บน และตอนนั้นก็คือ มือไม่ได้ล็อกโทรศัพท์แล้วก็แล้วหลับหลับไปแล้ว อยู่เฉยๆมันมีเสียงดนตรีอ่ะ อ่าของเป็นโหมดภาพยนตร์ของ iPhone อ่ะพี่
อืม
แม่งเป็นรูปมาไอ ฉะเชิงเทราเป็นรูปวัด
เหี้ย
รูปวัดแล้วก็รูปพระแล้วแม่งเป็นดนตรีพี่ก็ใจฟีลว่าคนนอนแล้วแบบไอ้ เสียงอะไรวะแล้วแบบโทรศัพท์วางอยู่ แล้วเป็นเสียงดนตรีมา
เออ
แบบ ตึมตึมตึมแล้วก็เป็นรูปรูปวัดที่ไปรูปพระรูป อ่าของที่ต้องไปแก้บนที่เคยไปถ่ายตอน
โอ้ คือวัดเป็นเป็นวัดที่เราไป
แรงเหรอ
ไปบนไว้เลยใช่ป่ะ
ใช่พี่
มาอีกแล้ว
เฮีย
เนี่ยแบบ
ไม่อะ
คือคืนนั้นแบบ
ขนลุกอีกแล้ว
อยู่คนเดียวแล้วแม่งแบบหืม
อืมขนลุกจริงอันนี้ขนลุกจริง
เออแล้วแบบไอตอนแรกก็คืองงที่ iMode เนี่ยของมันจะเข้าได้ของมันจะเป็นตรงนี้ตรงนี้อะ
ใช่
อันนี้คือแบบมาเสร็จสับเป็นรูปตัดตัดตัดแล้วแบบตอนนั้นก็คือดูเชี่ยแล้วแบบภาพแต่ละภาพก็คือแบบ แล้วนี่ก็คือพยายามเข้าดู
นึกออกปะ
เคยเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูโอ้โหอยู่แบบ
อืม
เนี่ย
ลึกมากอะพี่ไออัลบั้มเนี้ย
เนี่ยแล้วมันก็จะเล่นเองอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วมีเสียงอะ
เออ มีไหมเนี่ยนี่แมวฉัน
ไม่ใช่เสียงอย่างนี้เลยเป็นเสียงแบบระทึกอะ
จริงเหรอ
เออเป็นเสียงระทึกมา
แบบ cinematic
เนี่ย
หลังจากนั้นไม่เกินอาทิตย์ก็
ก็ไป
ไปวัด
โอ้ก็ควรนะเนาะไม่งั้น
<laughs> ไปวัด
ถ้ากลัวเกิน
ไปแก้บน
อุตส่าห์มาตามอีดอก
วันนั้นต้องใช้ไข่แก้บนไหม อ๋อกูว่าละ
ใช่
ที่พัดใหญ่ๆเหรอ
อืม
ที่ไหนอะฉะเชิงเทราเหรอ
เออย่าหนูชอบบน
เอาจงเศร้า
ฉันเคยบนหลายครั้งในชีวิตอะ ไม่เคยแก้เลย
เพราะว่า
ไม่เคยได้อีดอก
จบจ้า
จบจ้า
จ้า แย่ ตอนอยู่บ้านเก่า
อืม
บ้านเก่าไม่ใช่ค่ะตอนอยู่บ้านที่ปทุมนี่แหละ
อืม
บ้านข้างล่างมันจะเป็นโซฟาแล้วนี่ก็ชอบนอนกลางวันสมัยแบบเรียนปตรีอะซึ่งตอนนั้นอ่ะไม่เคยเข้าใจคำว่าผีอำเลยเพราะยังไม่เคยโดนผีอำนั่นคือครั้งแรก
อืม
ก็นอนอยู่ที่โซฟาฉันน่ะลืมตาไม่ได้ด้วยมองไม่เห็นอะไรแต่ลุกไม่ได้แต่รู้สึกตัว
อืม
แล้วก็ขยับไม่ได้อะไรไม่ได้ก็แบบเป็นไรเป็นไรก็ตกใจนิดหน่อยแล้วก็พยายามลืมตาด้วยกำลังทั้งหมดที่มีแล้วก็เห็นผู้หญิงนะตัวเขียวหมดเลย อยู่อย่างเงี้ย
อีเฮียบ้าปะเนี่ย
ปวดไก่
จริงๆอย่างเงี้ย
<laughs> ปวดไก่
จริงเหรอ
แล้วเห็นแบบคือภาพที่เห็นนะมันกว้างแค่ แค่เนี้ย
เออ
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยผมลงมา
มีผมผมเขียว
แล้วเขียวหมดเลยแล้วยิ้มด้วย
ก็คือมีตา
เออ
มีอะไรแต่ตัวเขียวหมดเลย
เห็น
สยอง
อันเนี้ยคือจำหน้าเขาได้ให้วาดก็วาดได้ตอนเนี้ย
เออ
เฮีย
เออเขียวหมดเลยแล้วก็ ตื่น หลังจากนั้นก็ก็พยายามดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็ตื่นก็ตื่นแล้วก็ไปบอกแม่เล่าให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ปลอบใจไหมปลอบ
อืม
เออแม่ก็ปลอบใจแล้วหลังจากนั้นนะแม่ก็มาเล่าให้ฟังว่าแม่โดนผีอำสองวันก็งงเหมือนกัน
อ้าว